คุณครับขอบคุณครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับด้วยความปลอดภัยนะครับ
ยอดเลยครับลุง
แล้วพบกันใหม่นะครับ
แล้วงานไหนต่อจ้ะ
ในโอกาสต่อไปนะครับ
เป็นยังไงบ้างวันนี้สนุกไหม
สนุกนี่ผมมาหรอตั้งก็ หกโมง
มาถึงหกโมง
อ่าผมไม่ไปนู่นแล้วผมรู้มานี่อ่ะ
มานี่เลย ดึกแค่ไหนก็รอ
ที่นี่สนุกกว่าผมอ่ะ
โอ้
แล้วงานไหนต่อจ้ะ
ก็พรุ่งนี้ไปสายสองตลาดอะไรสักอย่างเนี่ยสายสองพุทธมณฑลสายสอง
มันไปสะดวกไหมล่ะ
ฮะ
ไปสะดวกไหมผมมอไซค์นะ
อ๋อลุงจะไปมอเตอร์ไซค์เหรอฮะ
โอ้โหมอไซค์ผมไปโคราชนู่นเลย
โอ้สุดยอดลุงยังหนุ่มอยู่เลยอ่ะขี่ได้อยู่แล้วมอเตอร์ไซค์
ถามต้นข้าวผมผมก็ไปโคราช
อายุเท่าไหร่ละ ฮะ
หกสิบ
หกสิบจริงเหรอฮะ
จริง
เหรอ แต่หน้าตาลุงผมคิดว่าแปดสิบนะ <laughs> อ๋อหยอกหยอกหยอกครับผม
ๆนี่เอาวี่ก็มาเจอกันที่โน่นที่ที่เอน้องแมนน่ะ
อ๋อฮะ เออเออเออเอาขอบพระคุณครับลุงครับ
ครับผมผม ทำไมอ่ะแก่มาก
อ๋อ <laughs> หยอก
โตแล้วครับ
อ่ะ
แล้วนะ
ครับผม โอ้นี่ครับแฟนเพลงมาส่งน้องต้นข้าว อ่ะนี่ครับทุกคนครับแฟนเพลงมาส่งน้องต้นข้าวนะครับ ก่อนเดินทางกลับค่ำคืนนี้ที่ชัยนาทครับผม นี่เลย
ตัวใหญ่มีนะลิน
อ่ะส่งน้องข้าวขึ้นรถเดินทางกลับครับทุกคน ดีครับผม ครับผม กลับเลยฮะ เป็นยัง โอ้ใช่บึงมาเลย เป็นยังไงบ้างวันนี้คอนเสิร์ตขออนุญาตครับโอเคไหมวันนี้
ครับโอเคครับเต็มร้อย
น้องร้องเพลงเพราะไหมฮะ
เพราะมาก
โอ้วันนี้เพลงพุ่มพวงมาเต็มๆเลยนะ
โอ้เพลงใหม่ๆหลายเพลงเลย สุดยอดครับ
<laughs> ครับผม โอเคครับโอกาสหน้ามาประชมใหม่ครับผม อ่า ครับผม อ่ะนี่ครับทีม ทีมงานน้องต้นข้าวขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับครับผม
ไม่เอาไม่เอา บี เอ็ม มาเอา
อ๋อฮะอ๋อของคุณนิว เออ อ่ะ อ่ะส่งน้องต้นข้าวรถเดินทางกลับกันครับทุกคน นี่
ทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัยคุณมานัสนะครับ พี่โสภัชชายังไม่นอน <laughs> โอ้คุณเบญจวงศ์ทีมงานน้องต้นข้าวเดินทางปลอดภัยคุณทำทำ อ่าคุณแมนอาร์ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ
ร้านลับ ร้านลับมาก
นี่
อาหารสไตล์บ้านๆ
องครักษ์พิทักษ์ คุณเดียวกลับแล้วนะครับ
วันนี้ไม่ว่ากับในเราก็จะ อร่อยแบบบ้านๆโบกโบกรถอยู่โบกรถอยู่
คน บ้านเดินทางกลับปลอดภัยครับครับครับผม เพลงสุดท้ายเพราะมากครับโอ้ใช่ครับไม่เพลงนี้ไม่ค่อยได้ฟังนานนะ ใช่อ่ะ นี่ กลับแล้ว ครับผม นี่ โอ้โห เหลือแต่โต๊ะอี้นะฮะ ล่าสุดอันนี้ห้าทุ่มกว่าๆเนี่ยสุดยอดเลย น้องขึ้นเวทีวันนี้สี่ทุ่มนะครับสี่ทุ่มนิดๆเนาะ มาถึงทันเวลาพอดีเลยนะครับ ก็ โชว์ประมาณชั่วโมงกว่าๆโอ้แต่ว่าดึกขนาดไหนเขาก็รอนะครับทุกคน เขาก็รอกัน นะครับแฟนเพลงชัยนาทเนี่ยน่ารักมากเลย รอฟังเสียงน้องต้นข้าวนะครับ อ๋อติดแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ สวัสดีค่ะ อ๋อสตาร์ไว้ที่มานะ โอ้โหจำชื่อผมไม่ได้แล้วมานาสตอรี่ครับผมเนี่ยโลโก้ช่องก็มีแหม นี่ครับ นู่นเวทีลงหมดแล้วโอ้โห เอาเราส่งน้องต้นข้าวเดินทางกลับแล้วก็เราก็จะหาที่พักนะครับ นอนที่สักคืนแล้วง่วงมากเลย เออพัฒนา วันที่สี่มกรา มาในสด ด้วยนะ เอฟ ซี อ่าได้ครับผมที่ไหนครับผม สองงานต้องขอขอบคุณทีมงานไลฟ์สดด้วยคุณเบญจรัตน์นะครับ อ๋ออ่าสวรรค์อ่าสวรรค์บุรีชัยนาทโอเคมามามาเดี๋ยวเจอกันครับผมไป เต็มที่ทุกงานครับ แต่ ผมแพ้ โอ บี <laughs> เออ ถ้าไปไลฟ์ถ้าไม่มี โอ บี โอเคเลยผมแพ้ โอ บี เออ ถ้า โอ บี มาเนี่ยโอ้โหหมุนติ้วๆครับช่องผม
จะนอนอีก พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปรับแปด
อ่านี่ครับ ส่งน้องต้นข้าวเดินทางกลับแล้วเรากลับแล้วก็จะกลับต่อ